มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าก้อยบักหอยยั่วๆจ้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ หอยโข่งยั่วๆจ้า มีทั้งย่างแล้วก็มีทั้งก้อยด้วยนะคะก้อยแบบบานๆเท่าไหมจ้าพี่น้องจ้าก้อยใส่หัวปี โอ้น้ำลายแตก น้ำลายไหล เมนูเห็ดยาก กว่าสิได้กิน เที่ยสิเสียบไม่แล้วเที่ยสิมักเที่ยสิไปย่าง อันนี้ก็ก้อยบักหอยก้อยแบบบานๆยั่วๆมาพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ ผักกันหลากหลายผักบานๆเท่านั้นล่ะมา กินข้าวนำกันมากับเพื่อนสาวคือเก่า
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ยั่ว นี่ ก้อยหอยยั่วๆจ้า ก็บอกแข้ง
โดนกินเนาะ
กินหลายๆเด้อ กินหลายๆเด้อเมนูนี่เฮ็ดยากแห้ง นะ ไปซื้อเข้ามาแล้วก็มาล้างแล้วก็มาต้มแล้วก็มาหมักแล้วก็มาย่าง จะสิออกมาเป็นหอย ย่างแบบ <laughs> เป็นกับแก้มแบบเลิศเด้นี่ เมนูนี่ หัวปี เข้ากันกับหอย มาละ ไปก่อนหอยคือแซ่บอ่ะ แซ่บแห้ง ล้างคันบักนาวออกดีๆ
เฮ็ดยากครับ
หอยซุมื้อนี่มันเป็นหอยโข่งเลี้ยงมั้ง แต่กี้เห็นอันใช้บ้าน เขาจะไปเอาหอยเชอรี่มากินนะ ล้างบ่ดี อย่างมันน่ะไหม
ปวดหลัง
ได้จอสันหลังพุ่นเด้อ เอาตามันออกคันเมือกมันออกดีๆและที่สำคัญทำสุกนะคะอย่ากินดิบ อันนี้ หอยย่าง เอาให้เพื่อนสาวกินน้ำเพื่อนสาวเราเป็นคนย่างค่ะ ย่างอยู่เบิร์ดเสา <laughs> คือพอสมัยมันเป็นเด็กน้อยนักเรียน ประถม ข้าเจ้าย่างขายไม้ละบาท มาพร้อมกับน้ำจิ้มส้มนะคะ จิ้มกัน
เข้ากัน แซ่บ
สำหรับผู้ใดอยากกลับไปหาซื้อได้ด้วยจ้าบักหอยแอนโคง ที่แมคโครก็มีขาย ผักกะหลายหลายมาเนี่ย อย่างนี้อยู่ข้างหลัง บักเขือกรอบ จะเขาเอิ้นบักเขือหยัง สีม่วงๆกรอบๆกินดีดี ก้อยหอยนี่ก็ใส่ปีกล้วยพร้อมเด้อ ฟักใส่คือบักฮุงเนี่ย
แซ่บคักก้อยหอย
เนาะ
อืม โดนกินเนาะ
บ่ค่อยได้กินนะ มันเป็นเมนูที่แบบว่า ลำลีลำไล่ <laughs> เลยขานเห็ด เพราะเห็ดกินแล้วก็สมอยากอยู่ เขาเจ้ากิน เขาเจ้าว่ากินหลายมันสิปวดหัวบอกหอย
แม่น
อีหลีบอก
ผู้ผิดก็สิปวดหลังปวดหัว
บ่ มันต้องกินในปริมาณแบบเยอะๆจริงๆไหมมันยังสิปวด พออิ่มสมมาพาควรยังสิก็สิบ่ปวดหรอกมั้ง คือปลาหมึกย่างเลยมั้ย
แม่น
เนาะ
งึบ
กินกับ น้ำจิ้มส้ม เห็นไหมพี่น้องคะ หอยโข่งย่าง กับน้ำจิ้มส้ม ครับ กินทั้งแบบย่างทั้งแบบก้อย ย้ำนะคะแนะนำให้กินสุก กินดิบมันไม่อย่างมันอันตราย บักแข้งนี่ก็แซ่บ บิดเอา วันเข้าปาก บ้าเบิ่งแน่ล่ะ ยั่วๆ นี่คือหยาบอะค่ะ <laughs> ยำโดนๆเมื่อยหนาปันว่า ไปฉีดโบท็อกซ์มา
ยำจุดหนาจ้า ก้อยนั่นเลิศค่ะ
กลับเนาะ
อืม
ผักดูข้างล่าง แบบ ก้อยหอย เมนูบ้านๆแต่ไม่บ้านนะคะ เพราะว่าแซ่บมาก เสียงเขาเจ้าเคาะเหล็ก เปิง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  บ้านข้างๆเขาเจ้าก่อสร้างอย่างบุ บักเขือนี่มันเริ่มแก่แล้ว บักแข้ง
มันแห้ง
มะเขือพวง แบบ มันเริ่มมากินทั้งปั่น เห็ดร้ายหลาย กินบะเบิดก็เอาไปแจกพี่แจกน้อง เพราะว่ามันบ่เป็นเงียนมันอยู่ข้างล่าง เห็ดหลายแห้ง หอยเชอรี่โอ้ประมาณหอยโข่ง3 กิโล เจ้าหอยเชอรี่หรือหอยโข่งอ่ะ เขาเขียนว่าหอยโข่งกับว่าหอยโข่งของเขา ที่เขามาใส่ตำป่าไหมทุกคน อันเดียวกัน เพื่อนสาวกันยำบะขาด
อืม เหนียว
ไม่เหนียว
หอยหน้าฝน
หอยหน้าฝน หอยมึงเหนียวคือหอยกูบ้า เมื่อยหนา ยำจนเมื่อยหนา แล้วแซ่บ เนาะ
ก้อยแซ่บแห้ง
อิ่มแล้วเด้บัดนี้พี่น้องค่ะ อิ่มย้อนหยังฮู้บ่ อิ่มย้อนมันหยาบ มันเมื่อยหย่ำ แต่ก็ยังแซ่บอยู่ ขอตบะแตกกินน้ำอัดลมอีกหนึ่งวัน <laughs> หลังจากที่บ่กินโดนแล้ว อิ่ม ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับทุกการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ไอไปละจ้า บ๊ายบาย